ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ครับก็เข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการไฟเย็นพบประชาชนครับเชิญป่าจอมครับ
ครับ ไฟเย็นพบประชาชนครับ ครับก็จริงๆแล้วทางช่องทีนิวที่เคยชี้เป้าเรื่องมันก็อาจจะรอฟังอยู่ว่าทักษิณจะล้มเจ้าวันไหนก็ได้ ลุงคิดว่ายังไงกับเรื่อง ทักษิณยังคงสงวนท่าทีไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไปเหมือนขนาดว่าต้องหักล้างกับระบอบ
คือผมว่าทักษิณไม่ได้ล้มเจ้าหรอก ผมขอยืนยัน
อ้าว
ทักษิณเป็นผู้ มีความสำนึกในพระมหาทารุณาธิคุณ
รอยัลลิส
คือมึงเล่นไล่เขาไม่เลิกนะไอ้บอดไอ้เหี้ย เล่นประเภททั้งพี่ทั้งน้องทั้งน้องเขย ทุกวันนี้มึงรังแกนะ มึงไม่รู้เรื่องก็ให้คนอื่นรังแกแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษิณเขาไม่ได้ล้มเจ้าครับเจ้ามันล้มเอง คือเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าประเทศไทยง่ายชิบเป่งให้ผมไม่เป็นก็ได้
เอาลุงอยากเป็นเจ้าเหรอเนี่ยลุงมาทำรายการ
ไม่ใช่อยากเป็นเจ้าพุทธมนเป็นง่ายมึงก็เป็นได้คืออย่าบ้าให้มันมากนัก อย่าทำควายๆแบบนี้ คนไทยมันไม่ได้มีอะไรหรอก ไทยนี่รักสงบแต่เวลาลบกูไม่เอา คือ มันยอม มันยินยอมครับมันขอร้อง ง่ายนิดเดียวนะมันก็ปล่อยมันไปบ้าง หยวนหยวนก็ไปบ้างครับ อยู่มาตั้ง70 ปีมันยังไม่รู้จักนิสัยคนไทยกูก็ไม่รู้นะ อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ บางคนเรียกว่าวิปริตพุทธิ เมื่อถึงคราจะวิบัติสติปัญญามันมาลาดหายไปหมด มันกำลังจะชิบหายอ่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกออกอาการบ้าเตลิดเปิดเปิงครับคนเรามันถึงข่าวจะซวยจะเจ๊งเนี่ยนะ ออกอาการเหมือนมวยกำลังจะแพ้ออกทะเล ชกผิดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเละเทะไปหมดครับชกผิดเป้าวืดวูดวาดแล้วยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ เวลามวยจะแพ้บอลจะแพ้ออกอาการดีไม่ดีแม่งอยู่ไปเตะเขาเฉยเลยโดนใบแดง ลักษณะกษัตริย์พี่ผมก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ มึงออกอาการมากไปแล้วมึงรักษาอาการนิดนึง
ไหนบอกเขาไม่รู้เรื่องแล้วไงครับ
ผมหมายถึงตัวระบอบมันนะ ตัวระบอบนี่มันมีความฉลาดต้องยอมรับนะครับเขามีความยืดหยุ่น อย่างที่ผมเล่าหลายครั้งว่าสมัย6 ตุลาเนี่ยหนีเข้าป่ารบกันฆ่าที่ผายไวป่วงเผาที่เป็น100 200 300 ถ้าเด็ดพระราชทานเพลิงศพวัดศรีมหาธาตุที่พีเป็นร้อยนะ ทั้งตชดทั้งทหารนี่ตายเยอะเลยครับ เสร็จแล้วก็โอเคยกเลิกไว้กลับมาเรียนหนังสือ ห้ามใครไปยุ่งเกี่ยวแต่ต้องเด็ดขาดที่ตรงที่ดินมีงัวให้ด้วย เขาเอาใจขนาดนั้นเขารู้จักประนีประนอมมันก็จบ ตอนนี้มึงอะไรกันนักกันหนาว่าทักษิณเนี่ยนะมันฉลาดจะไปหามันก็หลอกใช้มันดิ่
แล้ว ที เหตุการณ์ 6 ตุลาไม่ถูกรื้อขึ้นมาชำระล้างเพราะมีการประนีประนอมในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
มันไม่ได้ประนีประนอมมึงจะกล้าเลยทุกวันนี้ขอโทษนะมึงไม่รู้6 ตุลา
ก็เหมือนว่าที่การให้ที่ดินการให้กลับมาเรียน
มันไกลไปมึงไม่ต้องพูด6 ตุลาฟังแล้วรำคาญไอ้ห่ามันยิงกลางราชประสงค์เนี่ย sniper วิดีโอถ่ายสดเฮ้ยยิงว่าวัดผุนวราราม ใครจะไม่รู้ครับ เพราะฉะนั้นคนมันรู้แต่มันไม่พูด คนไทยมันเกรงใจทั้งกลัวมันรู้มันกลัวหรือมันเกรง คนไทยไม่ได้รักในหลวงแต่คนไทยกลัวในหลวงคนไทยรู้ว่ารัชกาลที่9มันยิงพี่มันแล้วมันก็ฆ่านักศึกษา แล้วมันก็สั่งให้ฆ่า กูไม่รู้กูป่วย ลุงสั่งฆ่าหาสั่งยิงใช่ไหมมันก็พูดกันทุกคนก็รู้ มันจะมีลุงจะมีป้าที่ไหนวะ ฮะมีลุงมีป้าไหนสั่งฆ่ามันก็มีแต่ไอ้บอดกับเมียมันยายอมเพชรเนี่ยนะปากแดงก็มีอยู่สองคนมันจะไปมีใคร รู้ครับไม่มีใครไม่รู้หรอก บางคนอาจจะว่าไม่รู้ไปงมอะไรมาคือไม่รู้เรื่อง คนที่สนใจการเมืองรู้เสื้อเหลืองมันก็รู้ แต่อย่างไอ้พอร์ตว่ามันอาจจะกลัวผลประโยชน์ <laughs> หากิน รู้แต่ทีนี้เนี่ย เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันเสื่อมจนมันลามมาถึงแต่ละคนแล้ว มึงเกลียดทักษิณก็เท่านั้นครับมึงจะเกลียดเสื้อแดงเกลียดเสื้อก็เท่านั้นนั่นแหละมันก็คือมึงไม่ได้อะไร ชักรู้เลยเฮ้ย ไม่ไหวเว้ยทำมาหากินเก่งเว้ยแม่งไปนู่นหนีกันหมดอเมริกากระดานั่นก็ ไอ้ประยุทธ์มันก็ประเภท เละเทะแดกชิบหายวายป่วง กูทำรีสอร์ทอยู่ดีๆมาลื้ออีกเอ้า มันก็เริ่มจะสำนึกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว เขาหลอกให้เราทะเลาะกันหลอกให้เรากัดกันแล้วอยู่บนภูดูหมากัดกันน่ะ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็เริ่มที่จะต้องมีสติ เพราะมันเริ่มกระทบถึงตัวแล้วผมว่าทุกคนรู้ เสื้อเหลืองนี่รู้ดีอย่างมากซึ่งรู้ดีว่าอนาคตนี่นะ ผมหมายถึงของทั้งประเทศนะ อนาคตไม่มีปัจจุบันมันโลกแข่งขันนะ ประเทศไทยโอกาสแข่งขันมีมากที่สุดเลยเพราะว่าเป็นประเทศที่ไม่ได้บอบช้ำจากสงคราม เป็นประเทศที่แถวๆนี้นะขอโทษนะประเทศไทยมาเบอร์หนึ่งนะครับคุณอย่าไปเทียบประเทศนู้นมันสู้ไทยไม่ได้หรอก ไทยมันเสียอย่างเดียวครับคือมันจะมาดีๆมันมีเอกศาสตร์เฮงซวยเนี่ยคอยมาเตะแข้งเตะขาเอาทหารมายึดอำนาจมันกลัวอะไร ผมไม่เข้าใจว่ามึงกลัวอะไรกันนักกันหนา มึงกลัวอะไรวะ มึงบ้าเปล่า อย่างน้อยๆเนี่ยยังไงยังไงนะ มันทำงานก็ทำเพื่อมึงอะแหละ มันจงรักภักดีกับมึงแล้วมึงไปทำอะไรมัน ถ้าทักษิณมันคิดจะโค่นล้มมึงแบบกูนะโอเคมึงทำกูไม่ว่า ถ้ายิ่งลักษณ์มันคิดจะล้มมึงอย่างกูนะกูไม่ว่ามึงทำไปเลยนะมันทำอะไรให้มึงฮะกูถาม
ตกลงทักษิณยังจงรักภักดีเหรอ
ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้มาทำอย่างนั้นแต่ในที่สุดแล้วมึงบังคับให้เขาต้องทำ เพราะมึงเล่นเขาไม่เลิก
ผมว่าเขาไม่ทำหรอก
ผมก็ว่าไม่น่าหรอก
มึงว่าไม่ทำเรื่องของมึงมึงไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายมึงว่าเขาไม่ทำจบคือไม่ทำก็ไม่ทำจบไม่ต้องพูด
ตอนนี้ เนี่ยอย่าง เอาจริงๆอย่างที่ทักษิณพูดเมื่อวานวันที่ไม่เมื่อวานซืนวันที่6 ตุลานะครับเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็พูดว่าเนี่ยผมไม่เคยผมเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงผมรักคนไทยและบ้านเหมือนเดิมถามว่าสู้ไม่สู้ผมก็
มันเรื่องของเขาครับ ใช่ใช่ใช่ เขาไม่สู้เขาไม่สู้ เขาไม่สู้เขาไม่สู้เรื่องของเขาเรื่องผมจะสู้
อันนี้ทักษิณบอกเลยนะ ผมก็ เดี๋ยวอ่านก่อนอ่านของทักษิณพูดเลยนะเขาก็บอกว่าผมถามว่าสู้ไม่สู้ก็ผมไม่รู้ว่าสู้กับใครและไม่อยากสู้กับใครแต่อยากให้ประเทศไทยกลับไปสู่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
นั่นแต่ละคือการสู้มึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
แล้วตอนสุดท้ายเขาก็ยังพูดอีกว่าเนี่ย ไอ้ผีไม่มีจริงหรอกผมไม่ได้เป็นผีเป็นคนแน่นอนคุยกันรู้เรื่องไอ้คำว่าไอ้นัยยะแบบนี้แปลว่าพร้อมดิว
คุยกันรู้เรื่องคือดีลต่อ
พร้อมดิวไม่ได้ต้องการหัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่คุณก็ตีผมตี
ก็ไม่ใช่ตลอดแหละ
ผมก็ตลอดไง คนที่จะสู้ไอ้บอดได้มีทักษิณคนเดียวนะคุณกับผมอยู่คนสู้เขาไม่ได้หรอก เขาไม่ให้ราคาเพราะไม่มีเงิน จะเอาอะไรไปสู้ ทุกวันนี้นะครับยังต้องขอเรียอะไรเลยครับคนนั้นให้100 เหรียญ200 เหรียญอยู่ได้เพราะพวกคุณนะที่ฟังอ่ะ จะไปสู้อะไรเขาผมก็มีหน้าที่พูดความจริงผมทำในสิ่งที่ทักษิณทำไม่ได้คือพูดความจริง พูดความในใจ ของประชาชน อย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยนะ เราให้มีความเชื่อมั่นว่าเราได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผมว่าคนฟังทักษิณนะคุณก็ไปตีหวยเอาเองกันแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าสู้กับใคร มึงจะมึงสู้กับไอ้บอดแต่ฮะกูถามมันก็พูดไม่ได้อยู่ดี ก็คุยได้ก็คุยมา10 ปีแล้วครับคุยได้พร้อมที่จะคุย มึงจะเหมาเก่งกูยอมมึงหมดทุกอย่างยอมมึงหมดครับอะไรก็ยอมหมด เขาพร้อมจะคุยครับเพราะว่ามันก็ต้องอย่างนั้นนะนักการเมือง เขาตั้งพรรคการเมืองแบบเปิดเผยเขาไม่ใช่พกทนะพกทมันตั้งแบบปิดลับเพราะรู้ว่าเขาจะฆ่าทักษิณมันคิดว่าไม่มีอะไร
ปิดลับเหรอเนี่ยพกทเขาก็ประกาศตัวตลอดเวลาแล้ว
พกทปิดลับ ไม่ใช่ครับสมัยนู้นใครเป็นกรรมการพรรคเนี่ยเขาปิดลับหมดมันมาเปิดทีหลังเพราะมันเจ๊งแล้ว มันเลิกกิจการแล้วมันถึงมาเปิด ทุกวันที่คุณรู้สมาชิกเขามีใครไม่รู้ คุณได้แต่เล็งๆไม่รู้เขาไม่ประกาศ
แต่เขาไม่ใช่เขาไม่ได้ประกาศตัวหมายถึงตัวตนบุคคลแต่เขาประกาศแบบว่ากูมีพรรคคอมมิวนิสต์กูมีแนวทางที่จะสู้อะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
คุณไปคุยกับใครคนบ้าป่ะ มันไม่มีหรอกคืออย่างนี้ผมพูดให้ฟังว่า
มันก็ชัดเจนว่า พกท ก็คือ ต่อสู้กับรัฐไทย
เขาเล่นการเมืองในระบอบอย่างนี้ เขาก็ทำได้แค่นี้ เลือกตั้งก็เลือกตั้งแค่นี้ เขาทำได้แค่นี้ เขาก็รอว่า คุณต้องยอมรับว่าการปฏิวัติเป็นเรื่องของประชาชนทุกคน ทักษิณไม่มีความจำเป็นจะต้องมาปฏิวัติ ไม่มีความจำเป็นครับและผมก็ไม่ได้เชิญท่านคุณมาเป็นหัวหน้าปฏิวัติผมจะทำของผมเอง ได้ไม่ได้ช่างมันแค่ไหนก็แค่นั้น แต่คิดว่าประชาชน ผ้าป่ากองนี้คุณต้องมาร่วมกันทอด ให้ทักษิณทอดคนเดียวมันไม่ไหวไม่ work หรอกตาย แต่ถ้าทุกคนช่วยกันทอดผมว่าทักษิณเขาไม่ปฏิเสธหรอก นะ คุณต้องเชื่อตรงนี้นะว่าถึงเขาจะไม่มาช่างเขา เขาจะไม่มาช่างเขาเขาทำเพื่อเรามาเยอะแล้วเราทำเพื่อเขาบ้าง ที่สำคัญเราทำเพื่อพวกเราเองนะ เราทำเพื่อพวกเราเองนะครับแล้วเขาจะได้อานิสงส์ใช่ไม่ใช่ ถ้าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยนะครับ ทักษิณกลับไทยได้แล้วกษัตริย์ไทยก็จะอยู่เมืองไทยไม่ได้ คนอย่างประยุทธ์คสช.อยู่เมืองไทยไม่ได้ มันก็เป็นอย่างนั้นนะคุณทำบาปทำชั่ว คุณเข่นฆ่าประชาชนก็ต้องมาชำระ ร่ำรวยผิดปกตินะไอ้นี่ร่ำรวยจริงๆคือภูมิพล คือคสช.คือเปรมพวกนี้ร่ำรวยผิดปกติทุกคน
อาจารย์สมศักดิ์แกเข้ามาบอกว่าคุณสามหลวงควรพูดให้คงเส้นคงวานะเมื่อครู่พูดว่าทักษิณรักเจ้าเอาเจ้าพอคุณพอร์ตพูดสรุปว่าทักษิณพร้อมดีกับเจ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็คืออะไรที่จะแต่ทักษิณในเชิง critical วิพากษ์วิจารณ์หน่อย
ใช่ใช่ โอเคโอเคคุ
ก็จะต้องกระโดดรีบแก้ทันที
ณถูกครับคุณถูกคุณถูกคุณดีที่สุดเลย ดีแล้วจบแล้วยังไงต่อ
ความจริงก็อย่างที่ผมพูดไปหลายครั้งหลายหนแล้วทักษิณเองไม่ได้มีปัญหากับระบบก่อน 2549 คือประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุข
ใช่ใช่ทักษิณไม่มีปัญหาครับแต่กลับประเทศไทยไม่ได้ ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยครับเห็นด้วยเห็นด้วย
ที่สถาบันกษัตริย์มีอำนาจทางวัฒนธรรมการเมืองแบบนั้นทักษิณไม่มีปัญหาเลย
เห็นด้วย ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยทักษิณไม่มีปัญหาครับแต่กลับประเทศไทยไม่ได้มึงก็เหมือนกับไม่มีปัญหาแล้วอยู่ทำเหี้ยอะไรก็กลับไปดิ ก็ไม่มีปัญหาครับถึงมีปัญหาใช่ครับแล้วยังไง
วิสัยทัศน์ทางการเมืองของเขาไม่ได้มีอะไรที่ต่างจากนี้เลยปัญหาที่เขา
ใช่ใช่มึงวิสัยทัศน์ดี
มีตอนนี้คือกับตัวบุคคล
มึงดีที่สุดเลยดีมากๆเลยวันๆก็แขวะคนนู้นคนนี้
ในวงเล็บภูมิพล เขายังฝากความหวังว่าหลังภูมิพลตายวชิราลงกรณ์ขึ้นเขาจะพร้อมจะดิว
แล้วมึงทำอะไร มึงตรัสรู้แต่เมื่อไหร่ แล้วมันเรื่องอะไรของมึง มึงทำอะไร ทักษิณเป็นเหี้ยครับเหี้ยมากๆเหี้ยไม่เป็นคนเหี้ยเหี้ยกว่าประยุทธ์อีกแล้วยังไงแล้วมึงทำอะไร
นี่คือเหตุผลแท้จริงว่าทำไมเขาจึงดีลและพยายามดีล
ใช่ใช่ทักษิณไม่ดีมึงไม่ต้องเลือกหรอก
กับเจ้าตลอดเวลา
เจอหน้ายิงแม่งเลย
และเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงไม่เคยจะแตะม.112 หรือแก้ไขระบบกษัตริย์นิยม
ใช่ใช่ใช่แล้วมึงเหมือนมึงทำถึงไม่ไปแก้
ก็เขาก็ทำอยู่ตลอด
สรุปว่าคุณลุงก็แก้ตัวแทนทักษิณ
มึงทำอะไร กูไม่ได้แก้ตัวแทนมันเหี้ยไง มึงดีที่สุดแล้วแล้วยังไง แล้วยังไงมึงพูดเพื่ออะไรยังไง ด่าทักษิณไม่ได้แล้วมึงได้ประชาธิปไตยฮะ กูก็ไม่เข้าใจมึงอยู่เมืองไทยมึงด่าไอ้บอดพออยู่เมืองนอกมึงด่าทักษิณ ก็ถูกครับเป็น ถ้าเราก็ไปเลย ไอ้วัดมันนั่งอยู่ตรงนี้นะขอโทษคุณวัด
เฮ้ย
เรียกเป็นไอ้วัดขอโทษ
ผมเรียกสหาย 112
เขายังเบื่อเลยถามว่าเฮ้ย วัดคุยแล้วเอ้ยไม่เอา
โอ้ยไปแล้วเจ้าตัวเข้ามาเองช่วงหน้าเดี๋ยวเขาให้พูดกันเอง
ก็ไปพูดแต่เพราะฉะนั้นผมขออภัยนะครับ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายนะ ผมผิดเองผมมันเลว ผมมันเป็นขี้ข้าทักษิณ ผมไม่ใช่ทักประชาธิปไตยครับผมผู้ทักษิณรับเงินทักษิณ ต้องไปเลียตีนเลียไข่ทักษิณ หาความดีไม่ได้เลยครับ เห็นผิดเป็นชอบเห็นโกงจักเป็นสองดอกกี ไม่มีอะไรดีเลยใช่ครับคุณสมศักดิ์เจียมเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อใจจริงๆโคตรจะน่านับถือเลยครับ ผิดนิดผิดหน่อยก็ไม่ได้ นะ คุณก็ทำพูดต่อไปก็จบ ผมเลิกผมมีอาจารย์วัดวายกูลเป็นต้นแบบคือ ผมไม่เถียงกับมึงอีกแล้ว
อ้าวถ้าอย่างนั้น
มึงจะพูดอะไรพูดไปเถอะ
อ้าว ทำไมก่อนหน้านั้นเถียงใหญ่เลยตอนหลังบอกว่าผมไม่เถียงแล้วไม่เถียงแล้วอย่างงู้นอย่างนี้เลย
ผมไม่เถียง เพราะมันเถียงแล้วมันทำให้เหมือนคนบ้า
ไม่ ก็บอกว่า
ไม่ใช่ครับ
อย่าเถียงคนบ้าอย่าว่าคนเมา
ถ้าเกิดคุณลุงไม่เถียงอาจารย์สมศักดิ์เรตติ้งมันก็ตกเลยครับ
ผมไม่เถียง ก็หายังไงนะ
เดี๋ยวแกบอกในที่สุดแล้วสนามหลวงทำหน้าที่คุมมวลชนไว้ให้มีจิตสำนึกเพียงเท่านี้คือ
สมศักดิ์ก็เหมือนไอ้บอด
ยังไงก็ไม่ยอมให้ออกนอกกรอบทักษิณ
คือมันกำลังทำลายตัวมันเองอย่าไปเถียงกับมันปล่อยมันไป
ก็ไม่เห็นจะทำลายตัวเองตรงไหนเลย
ผมจึงพูดว่าเสียดายไฟเย็นที่กลายเป็นกระปากกระบอกเสียงให้กับการควบคุมมวลชนในลักษณะนี้
อย่าไปสู้กับมันครับปล่อย ใช่ ใช่ครับน่าเสียดายไฟเย็นเปลี่ยนเป็นไฟร้อนหรือเปลี่ยนเป็นไฟนีออน
เฮ้ย
หรือเปลี่ยนเป็นไฟอะไรดีวะฮะ
แต่ผมก็ตั้งคำถามกับคุณลุงบ่อยนะครับ
น่าเสียดายไฟเย็น คุณก็ตั้งไปดิ
ไม่ใช่คืออาจารย์สมศักดิ์มาบอกว่าผม
ก็ไม่เป็นไรก็ตั้งไปดิ
<laughs> อย่างนี้
อันนี้มาถึงด่าไฟเย็นแล้ว
คือ ตอน
ความไม่
มา
นี้
สามารถในการถก
บอกว่าไฟเย็นเป็นไม่นี่อีก
พอผมไม่โต้ก็ด่าไฟเย็นเดี๋ยวด่าไฟเย็นเสร็จไปด่าไฟ
ไม่เป็นไรครับเรารับได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
อุ่น
เรารับได้หมดครับ
ไฟร้อนอ่ะไม่เป็นไร
คือ ปกติก็เป็นอย่างนี้แล้ว
ความไม่สามารถในการ
เรา ทำไงมันก็ไม่ดีครับเหมือนภูมิพล
เฮ้ยเดี๋ยว ฟังอาจารย์สมศักดิ์บ้างครับโหคุณลุง
ทำไงเราก็เลว
ความสามารถในการถกเถียงที่ประเด็นของสนามหลวงมันสะท้อนให้เห็นความ
ฮะ ใช่ผมไม่สามารถเลยคุณทำเสียงเก่ง
ฟังก่อนนี่ครับแล้ว
อ่อนด้อยทางปัญญาและ
ก็
ค่อย
วัฒนธรรม
ฟังแล้วไง
แย้ง
อย่างที่บอกว่า
ฟังก่อนนี่ครับแล้วค่อยแย้ง
ฟังก์ชันทาง
ผมไม่ได้แย้งผมสนับสนุน
ภาวะวิสัยของสนามหลวงคือแบบนั้นแหละคือคุมมวลชนให้อยู่ในกรอบทักษิณไว้ในบรรดาคลิปใต้ดินเป็นแบบนี้โดยพื้นฐาน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ผมรับเงินทักษิณครับเดี๋ยวไปกด ATM
เดี๋ยวคุณทักษิณก็ซวยลงไปบอกอย่างนี้โอ้
ใครฟันธง จะก็บอกก็กูจะกดมันไปกดตรงไหนมึงบอกกูดิกูจะไปกดไอ้ฟันธงบนเดี๋ยวไปกด50หรือไปกดตรงไหนวะ
คือคุณลุงจริงๆก็ควรจะต้องฟัง
ก็ฟังไงก็ส่งเสริม
ที่เราอ่านอาจารย์สมศักดิ์ให้จบก่อนแล้วค่อยแย้งนะครับ
มันไม่จำเป็นนะครับ
คือการมาแบบเรากำลังพูดอยู่ก็ครับก็ คือมันแสดงให้เห็นถึงความไม่มีวุฒิภาวะของอาจารย์นะ
ใช่ใช่ผมมีวิดีโอผมเลวมากเลยผมชั่วมาก
ของคุณลุงนะ ไม่ใช่คือโอ้อย่าเอาประชดอย่างนี้สิครับ
ๆไม่ได้ประชดก็พูดจริงๆก็มึงดีมึงถูกไงไม่มีวิทยาศาสตร์ตอบโต้ด้วยเหตุผลไม่ได้ครับโอ้ใช่ใช่แล้วยังไง
คือก็โตๆกันแล้ว
ยังไงครับ
สรุปแล้วลุงเนี่ยเชียร์ทักษิณมาถ้าทักษิณไม่ล้มเจ้า
ผมเชียร์ครับผมมันเลวผมชั่ว
ไม่เอา
ไม่ใช่
แฟกต์กันนี่ไม่เกี่ยวกับสมศักดิ์เจียมนะถ้าทักษิณไม่ล้มเจ้าแล้วเขากลับมาเดียวเนี่ยลุง
แล้วมัน เรื่องอะไรทักษิณกับกูมึงเห็นกูเป็นทักษิณเลยไอ้ห่ากูหน้าก็ไม่เรียนสักหน่อย สู้ไม่รู้เรื่องของเขา แล้วเขาจะเป็นต้องสู้ไหมกูถามมึง เขามี30,000 กว่าล้านเนี่ย จำเป็นต้องสู้ไหมครับโดนยึดไป40,000 กว่าล้านกำลังจะโดนยึดอีก 35,000 เนี่ย
แล้วถ้า ผมเคยถามคุณลุงหลายครั้งแล้วว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วทักษิณเขาดีลกับเจ้าได้สำเร็จแล้วใช้ระบอบเจ้ามาทำลายคุณลุงเลยคุณลุงจะคิดยังไง
ก็ไม่คิดอะไรครับให้ทำลายก่อน
ยัง
ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้นะรถ10
จะเชียร์ทักษิณอยู่ไหมครับ
ล้อชนมึงตายมึงจะทำไง มึงจะมาตั้งคำถามส้นตีนทำไมถามว่ามึงสู้ไม่สู้สู้คืนนี้ตายก็ตายครับ
แหม
มึงจะมาถามทำไมกูถามมึง มึงจะมาสมมุติเหรอมึงสมมุติว่าไอ้บอร์ดไม่มีก็จบง่ายกว่าเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ตายแล้วครับมันก็ต้องไม่มีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ระบอบนี้ไม่มีอ่ะมึงสมมุติ
ระบอบไม่มีนี่มันลำบากครับ
ง่ายๆนะ มึงหาเงินแล้วไปเรียนเมืองนอกอยู่อเมริกาสอบให้ได้วีซ่ามันนะจบได้กินการ์ดจบมึงจะมาสมมุติทำไม แล้วทักษิณจะมาสู้ทำไมสู้จนส้นตีนอะไรประเทศนี้มันน่าสู้นักเหรอวะ
เอาก็ถ้าไปยืนยันว่าทักษิณไม่ควรจะมาสู้แล้วชาวบ้านที่ไหนจะเอาด้วยครับ
ก็เรื่องของมันมันไม่สู้ก็ช่างแม่มันดิก็ช่างมัน
ที่ เขารักทักษิณ ก็อยู่กันอย่างเงี้ย
ก็ช่างมันมันเรื่องของเขามึงจะไปเสือกอะไรเขาไม่สู้ก็ช่างแม่เขา แต่ทำไม มึงจะพูดเพื่ออะไรกูถามจะสมมุติไปทำไมมึงไม่สู้มึงก็เฉยๆอย่าไปสมมุติ มึงอย่าเที่ยวไปวิจารณ์นู่นนี่ว่าถ้าอย่างนั้นทางนี้ มึงไม่สู้มึงก็มีหน้าที่ ตั้งคำถามเพื่อให้ตัวมึงเองดูดีถ้าคนก็สู้เขาจะไม่ถามไม่เรื่องส้นตีนแบบนี้จบ ผมไม่เคยถามเพราะว่าผมสู้ผมไม่มีเวลามาถามครับพี่น้อง ผมไม่มีเวลามาถามเพราะวันวันหนึ่งเนี่ย ผมทำงานวันละ28 ชั่วโมงอ่ะผมไม่มีเวลามาถามพวกนี้ เวลามันน้อยเกินไปสำหรับผมที่จะทำงาน ผมไม่เคยสงสัยทักษิณผมไม่เคยสนใจสมศักดิ์เจียมหรือผมเพราะว่า ผมมีเรื่องจะต้องทำผมไม่มีเวลาไปวิจารณ์ใครนะครับ ผมคิดว่าผมทำอะไรผมก็ทำทำไม่ได้ผมก็ไม่ทำ อะไรที่ผมทำได้ผมทำถามว่าดีไหมไม่ดีครับ ไม่ดี การต่อสู้เนี่ย คุณก็ต้องไปด่าด่าคุณก็เป็นคนหยาบคายแล้ว เป็นคนไม่ฟังเหตุฟังผล การต่อสู้บางครั้งคุณฟังไม่ได้นะกำลังสู้กันอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยชกไงว่ามึงไม่รู้จักป้องกัน ก็กูจะชกกูชกให้ชนะ ไอ้คุณวิจารณ์ได้ถามว่าคุณทำอะไร คุณทำได้คุณทำไปเถอะครับนะ แล้วสิ่งที่มันเกิดคือเราคำนึงถึงประโยชน์ที่มันเกิด เราไม่พูดอะไรที่มันเพ้อเจ้อครับ บางครั้งมันดูดีแต่ประโยชน์ไม่มี ถามว่าพูดแล้วได้อะไรพูดแล้วชนะไหม พูดแล้วทำให้ประชาชนมีขวัญกำลังใจมากไหมเอ๊ะไม่มีเหตุผล ให้พูดเอามัน ผมพูดนี่นะผมไม่ได้รับรองว่าเป็นความจริงนะ แต่ผมพูดแต่ผมต้องการให้ประชาชนฮึกเหิมเชื่อมั่นครับ คุณต้องเชื่อมั่นในความคิดของคุณเชื่อมั่นในชัยชนะเชื่อมั่นในประชาธิปไตยคุณจะต้องเชื่อมั่นว่ายังไงคุณก็ชนะ ถึงคุณไม่ชนะวันนี้แต่คุณต้องชนะ ถ้าคุณไม่คิดว่าคุณชนะ จิตรภูมิศักดิ์ติดคุกก็ยังแต่งเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาแสงดาวลิบหลีเนี่ย เกิดเป็นคนมันต้องมีความหวังต้องมีความเชื่อ ถามว่าเชื่อในเรื่องอะไร ไม่ได้เชื่อว่าทักษิณจะสู้ไม่สู้ไม่เกี่ยวกับเรานะ แล้วก็สู้เราไป แต่มันมีความจำเป็นที่ไหนเราต้องวิจารณ์ทักษิณ มันเป็นหน้าที่ของเราไม่ใช่หน้าที่ของทักษิณ ทักษิณก็ทำเพื่อเรามาพอสมควรแล้ว ทักษิณทำให้เรารู้ว่าประชาธิปไตยมันกินได้ ทักษิณทำให้เรารู้ว่าในโลกนี้เนี่ย มันยังมีคนบางคนที่โง่มาทำงานให้ประชาชนคนไทย คนที่โง่บัดซบเลยทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ถูกยึดทรัพย์กับประเทศไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะมันช่วยคนไทย คนอย่างยิ่งลักษณ์นี่นะถ้าไม่มาเล่นการเมืองนะมันจะไม่ลำบากขนาดนี้
คือแกบอกว่าถ้ามาจากอุดมการณ์ประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยไม่ต้องคอยมาแก้ตัวให้ทักษิณและปลุกระดมมวลชนให้สู้แต่ยกเว้นทักษิณไว้คือต้องปลุกระดมทักษิณด้วย
ใช่ ใช่ ใช่คุณพูดถูกจบแล้วยังไง
แต่ คือคลิปก่อน
ก็พูดอย่างนี้มาตลอดพูดมัน
ลุงเรียกปลุกระดมทักษิณเปล่าที่บอกว่าให้อะไรนะ
ผมไม่สนใจผมพูดอะไรผมไม่สนใจผมไม่สนใจผมมีเรื่องต้องทำเยอะผมไปนั่งคิดแต่ผมว่าแล้วถูกครับคุณพูดถูกเรื่องคุณยังไงคุณก็ต้องพูดอย่างเงี้ย
ลบเถิดอรชุนอะไรหรือเปล่า
คนฟังทั้งหลายแหละไปดูให้ดีนะสมศักดิ์เขาพูดอย่างนี้พูดมาตลอด พูดกี่ทีเขาพูดอย่างนี้ครับเพราะนั้นก็เรื่องของเขา จบ ในเมื่อคุณไม่คิดจะสู้คุณก็หาเรื่องพูดไปเรื่อยๆนะจบ นะผมเนี่ยมันโง่ครับ
คือไปบอกอาจารย์สมศักดิ์ไม่สู้ได้ไงเขาสู้มาก่อนหน้านี้ต้องเยอะเรื่องสถาบันกษัตริย์เขาเป็นคนสู้มาตลอดนะครับ
มึงอย่ามาอ้างเลยไอ้ตรงเนี้ยเป็นภาระ
กระแส ตรงเนี้ยมันเพิ่งจะมาทีหลังเอง
คนที่ทำความดีแล้วคิดถึงไอ้เรื่องความดีเก่าๆเนี่ยคือคนโง่ครับคือภาระเขาเรียกอัตตา
คือไม่ใช่คืออันนี้ผมพูดว่าคุณลุงไปบอกว่าเขาไม่สู้เขา
อีโก้ คุณพูดเรื่องของคุณ ผมพูดถึงตอนนี้ผมไม่พูดถึงเมื่อก่อน
ตอนนี้เขาก็สู้
เมื่อก่อน 70 ปีก่อนผมก็ยังไม่สู้
ดูยังไงว่าเขาไม่สู้ครับ ดูไงว่าเขาไม่สู้ดูไงว่า
เอาแค่
ไม่รู้
เขาเลิก
มองว่
ผมไม่รู้ไง
สู้
าแนวทางแบบไหนดีไม่ดีอะไรประมาณนี้ป่ะ
เขาสู้ไม่เหมือนคุณลุงไปบอกว่าเขาไม่สู้ได้ยังไง
ผมไม่รู้คุณอาจจะสู้ก็ได้ขออภัยครับคุณสู้ชิบหายเลยไม่มีใครสู้นอกจากคุณคนเดียว่จบ
ไม่ใช ผมหมายถึงคุณลุงก็สู้แต่ว่าคุณลุงไม่ใช่ไปบอก
ผมไม่สู้ผมทำพระทักษิณสู้ยังไงผมไปเรียกใคร
ก็
ทักษิณ แล้วมันยังไง
ก็มาพูดอย่างนี้จะเอาไงเนี่ย
มึงทำอะไรมึงก็ทำไปที่มึงมายุ่งอะไรกับกู
คือไม่ใช่คือการที่คุณลุงบอกคุณลุงกำลัง
แล้วกูถามว่าทำไมต้องด่าทักษิณ
แกบอกว่า
ไม่ใช่
มันไปข่มขืน
ฟังก่อนคือคุณลุงบอกว่าคุณลุงสู้มันก็ดีแต่ว่าปัญหาคือไปบอกว่าคนอื่นไม่สู้นี่มันคือยังไงอ่ะ
คือคำว่าสร้างความหวังแบบที่สนามหลวงว่าเนี่ยแท้จริงการ
ผมไม่ใช่ว่าทักสมศักดิ์ไม่สู้ผม
ปลุกระดม
ก็โทษนะครับขอโทษ
โอเคโอเคโอเค
สมศักดิ์ไม่ใช่ไม่สู้สมศักดิ์กำลังทำลายการต่อสู้จบ
ครับ
ไม่ใช่ทำลาย
เอาขนาดนั้นเลย
ก็
คือ
ผมว่าทำลายคุณแล้วไม่ใช่ก็เรื่องของ
เอาง่ายๆคือ
อย่างนี้
คุณไง
เขาอาจจะสู้เขาอาจจะสู้
สมศักดิ์กำลังทำลายการต่อสู้คุณดูคนที่คอมเมนต์นะ
แกไม่ได้ต้องการอย่างนั้น
เขาอาจจะสู้ไม่เหมือนคุณลุงแบบ
แกบอกว่า
ในวิธีการไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ก็ไม่เหมือนกันไงผมกำลังพูดว่าสม
แท้จริงคือการปลุกระดม
แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้สู้กับระบอบนี้
ศักดิ์ ไม่ใช่ไม่สู้ครับสมศักดิ์กำลังทำลายการต่อสู้จบอันนี้เป็นความเชื่อของผม เพราะไม่มีใครทำอย่างคุณเลยนะคุณทำก็ทำไปที่ผมไม่ได้ว่าอะไรผมจะพูดอย่างเงี้ยคุณบอกทักษิณคุณบอกผมไม่ก้าวข้ามไม่ใจแทงเลยผมพูดประโยคได้ว่าคุณกำลังทำลายการต่อสู้จบ
ไฟเย็นพบประชาชน
ร่างพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดังโคมทองพองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากปวงทุกคน พายุฟ้า คลื่นคมคุกคาม เดือนลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวสถานยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ นิวาย ขอ เยาะเย้ย ทุกย กขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยผาเตยแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธา เย้ยฟ้าดิน